ข่าวกันต่อนะคะ และช่วงนี้มือทำรวยกับทุกทิศทั่วไทย วันนี้คุณสัจคุณมีอะไรมาฝากคะ
เมื่อวานนี้ผมอยู่กับคุณกนกนวลพาไปที่สตูลไปดูเขาแข่งจับปลาช่อน
ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้อนรับคุณพงศธรมาเดี๋ยวจะพาไปดูแข่งกีฬาพื้นบ้านเหมือนกันครับรับรองสนุกไม่แพ้เมื่อวานรวมทั้งอาชีพที่น่าสนใจเดี๋ยวมาดูกันครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับมาแล้วครับมือทำรวยครับรวยด้วยสองมือขยันอดทนไม่มีวันอดตายนะครับรวมทั้งหลากหลายเรื่องราวทั่วไทยครับก่อนอื่นเริ่มกันที่มือทำรวยกันก่อนนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพการทำกระถางต้นไม้นะครับเป็นการทำกระถางต้นไม้จากปูนซีเมนต์หรือเรียกกันว่ากระถางต้นไม้แบบปูนเปลือยที่จังหวัดพิจิตรครับแม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งแต่อาชีพนี้ทำแล้วขายดีครับติดตามกับมือทำรวยครับ คุณผู้ชมครับกระถางต้นไม้แบบปูนเปลือยเหล่านี้เป็นฝีมือคุณประภัยพันทัพชาวอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรได้รับความนิยมจากลูกค้าที่ชื่นชอบการตกแต่งบ้านและปลูกต้นไม้เป็นอย่างมากครับ การทำกระถางแบบปูนเปลือยเริ่มจากนำแบบกระถางกว่า ยี่สิบ แบบที่เคลือบด้วยน้ำมันเครื่องใช้แล้วจากนั้นผสมปูนซีเมนต์ทรายและหินกรวดในอัตราส่วนตามสูตรแล้วเทลงไปในแบบครับทิ้งไว้ประมาณ แปด ชั่วโมงจึงแกะแบบออกและนำไปตกแต่งรอบนอกด้วยผงปูนซีเมนต์หรือปูนดิบทำให้ผิวของกระถางดูสวยงามเท่านี้ก็พร้อมขายได้แล้วครับ
ทีแรกเลยเราก็มาลงกระถางไอ้ดินเผา เป็นของไอ้ราชบุรี จะว่าขายดีไหมมันก็ อย่างนั้นอย่างนั้นแหละแต่มันของมันเสียเยอะ สมมติว่าลูกค้ามาเลือก มันมากระทบกันมันก็บิ่นไปแล้วบิ่นไปเขาก็ไม่เอาไม่เอามันก็ต้องอยู่ที่เราอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะขาดทุนตรงนั้นเนี่ยตรงที่ว่ามันของมันบิ่นแล้วไว้นานมันก็ขึ้นลา ขึ้นเป็นขึ้นลาเขียวๆอะเป็นไอ้นั้นอะตะไคร่น้ำจับอะเขาก็ไม่เอาอีก
คุณผู้ชมท่านใดสนใจเรียนรู้เพื่อนำไปประกอบอาชีพหรือกำลังมองหากระถางปูนเปลือยสำหรับตกแต่งบ้านและสวนเดินทางไปชมได้นะครับที่ร้านคุณประภัยอยู่บริเวณถนนสายหนึ่งหนึ่งห้าพิจิตรสามงามใกล้กับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตรอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรหรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอครับ นั่นแหละครับกระถางต้นไม้ทำจากปูนเปลือยเป็นกระถางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมไปดูความคิดสร้างสรรค์จากภูมิปัญญาชาวบ้านครับของชาวบ้านคนหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเขาเป็นเกษตรกรนะครับนำผลมะพร้าวสุกครับนำมาแปรรูปสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าหมวกคล้ายๆหมวกกันน็อกนะครับสำหรับสวมใส่สำหรับในการปั่นจักรยานตอนนี้กำลังจะกลายเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดครับ นายปิยะจันบ่อน้อยชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งอยู่ที่ตำบลศรีวิชัยอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาธิตการเจาะและปอกเปลือกลูกมะพร้าวสุกคัดขนาดพิเศษนะครับเป็นรูปทรงเรียวเล็กน้อยไม่กลมมากเพื่อให้ออกมาเป็นหมวกจักรยานที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์และมีความแข็งแรงใช้งานได้ดีด้วยครับภายในตัวหมวกมีการ มีการบุผ้าระบายความร้อนและแผ่นหนังพร้อมติดตั้งสายรัดคางด้วยครับคุณปิยะบอกว่าตนเองปั่นจักรยานบ่อยครับอยากให้เกิดความแปลกใหม่ของอุปกรณ์เมื่อเห็นลูกมะพร้าวในสวนมีรูปทรงและขนาดที่พอเหมาะจึงทดลองทำทำผิดทำถูกลองหลายครั้งนะครับจนได้หมวกที่ทำจากลูกมะพร้าวลูกแรกและมีเพื่อนร่วมทีมขอให้ทำให้นะครับจึงเริ่มทำและพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
มีงานปั่นทีก็มีเหมือนกับมีแรงจูงใจทีนึงเอามาเหมือนกับปลุกกระแส ใจ คิดไอเดีย ไปเรื่อย ชอบครับมีคนชอบเยอะมีคนถ่ายชอบถ่ายรูปชอบชวนถ่ายรูป
คุณผู้ชมท่านใดต้องการส่งเสริมสินค้าหัตถกรรมหรือแฮนด์เมดหมวกลูกมะพร้าวสำหรับปวนปั่นจักรยานสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงนะครับที่คุณปิยะจันบ่อน้อยตำบลศรีวิชัยอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับ ไปต่อกันที่จังหวัดสมุทรสงครามครับเขามีการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานครับงานนี้ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งการปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวชมสวนผลไม้และสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนที่น่าสนใจครับ คุณผู้ชมครับประชาชนและนักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดรวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับอย่างเช่นชาวจีนครับต่างพาจักรยานคู่ใจร่วมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพตามเส้นทางท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับในชื่อกิจกรรมปั่นปันรักพักเมืองรองครับสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนและชมรมสื่อสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวร่วมกันจัดกิจกรรมนี้นะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและให้ผู้ร่วมกิจกรรมได้ศึกษาวิถีชีวิตอาชีพและวัฒนธรรมของชาวบ้านในพื้นที่ตลอดเส้นทางปั่นจักรยานครับอย่างเช่นสวนผลไม้ วัดและตลาดน้ำต่างๆนะครับที่สำคัญครับกิจกรรมนี้มีการประกวดนักปั่นขึ้นกล้องกันด้วยครับโดยการเก็บภาพขณะทำกิจกรรมครับไปฟังเสียงผู้ร่วมกิจกรรมกันหน่อยครับ
ชวนให้มาเวลาว่างมาปั่นด้วยกันนะคะ ดีมากเลยค่ะ ได้บรรยากาศตอนเช้าๆ ไปดูค้างคาวห้อยหัว แล้วก็ไปกินอะไรที่ท่าคาแล้วก็กลับตอนนี้ดีมากเลยค่ะ เข่าเข่าดีมากเลย
ค่ะนอกจากเราจะได้ปั่นจักรยานกันแล้วนะคะ
สำหรับสนามนี้เป็นสนามแรก นะครับใครที่เริ่มสนามแรกก็จะได้เปรียบหน่อย
ยังมีบูธ
นะครับ
ต่างๆ ให้นักปั่นทักท่านนะคะได้มาช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับเป็นสนามที่สองที่ราชบุรี
ซึ่งเราก็มีบูธ
ครับสำหรับคนที่ยังยังไม่ได้มาสนามแรกก็
หลายบูธเลยไม่ว่าจะเป็นวิริยะประกันภัยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามถึง
จะมาในสนามถัดไปได้ ผมเชื่อว่าคนที่จะปั่นครบ
ประกันต่างๆได้ที่นักวิ่งทุกท่านต้องการสนใจนะคะ
สิบสองสนามเนี่ย มีไม่มาก คนที่จะปั่น สิบเอ็ด สนาม สิบ สนาม เก้า สนามลงไปเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นทุกคนครับ
หรือจะเป็นบูธลำภาวา
คุณผู้ชมครับกิจกรรมปั่นจักรยานปั่นปันรักพักเมืองรองมีการตั้งเป้าให้ได้มากที่สุด ห้าสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศนะครับส่วนจังหวัดที่สองครับจะเริ่มปั่นที่จังหวัดราชบุรีครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับนักปั่นท่านใดประชาชนท่านใดสนใจนะครับสมัครได้นะครับที่เพจ Facebook ปั่นปันรักพักเมืองรองครับ ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมปั่นปันรักพักเมืองรองได้เรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็ได้ปั่นชมเมือง เรียนรู้มากมายที่สำคัญคือมีรางวัลด้วยเขาบอกว่ารางวัลสำหรับนักปั่นขึ้นกล้องเนี่ยนับแสนบาทกันเลยทีเดียวครับไปต่อครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของคุณตาคนหนึ่งครับยึดอาชีพตีมีดมาหลายสิบปีปัจจุบันนี้ร่างกายแข็งแรงและยังคงยึดอาชีพตีมีดครับ คุณตาวรทวีศรีครับปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีคุณผู้ชมครับเป็นชาวบ้านชำสมิงอยู่ที่ตำบลบ้านซบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ ยึดอาชีพตีมีดตีจอบตีเสียมนะครับมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วครับคุณตาวรเล่าว่าก่อนหน้านี้ปู่ย่าตายายก็มีอาชีพตีมีดนี่แหละครับตีไว้ใช้เองในครัวเรือนแต่เห็นว่าสามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้จึงเริ่มหัดตีจนชำนาญที่ภาคภูมิใจคือกว่าจะตีมีดได้แต่ละเล่มเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายต้องผ่านกระบวนการต่างๆหลายอย่างครับการจะทำให้มีดมีความสวยงามแข็งแรงและมีความคมจะต้องใช้ความชำนาญความคิดสร้างสรรค์ที่ขาดไม่ได้คือเหล็กแหนบซึ่งใช้ขึ้นมีด แต่ต้องมีเตาเผาเหล็กตะไบทั่งค้อนและอุปกรณ์ต่างๆในการทำมีดด้วยนะครับบอกว่ารู้สึกเหนื่อยกายแต่ก็พักด้วยการเผาเป่าแคนสีซอหรือฟังเพลงกันตรึมจากวิทยุเพื่อผ่อนคลายซึ่งก็ทำให้ชีวิตมีความสุขไปตามอัตภาพเพราะทำงานอยู่กับบ้านทำแล้วสบายใจครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ต้อง ได้อารมณ์สุนทรีก่อนนะคะ เป่าแคน
สุดยอดเลยนะครับคุณตา หลังจากตีมีดแล้วยังมาเป่าแคนให้สนุกอีกนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คุณตาวรบอกว่าทุกวันนี้นะครับตีมีดได้วันละประมาณ เจ็ดถึงแปด เล่มถือว่าแข็งแรงมากครับร่างกายดีร่างกายมีสุขภาพดีครับมีรายได้วันละประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทครับส่วนลูกค้าก็คือชาวบ้านในชุมชนและจากนอกพื้นที่ที่บอกต่อๆกันนะครับถ้าวันไหนไม่เหนื่อยก่อนก็จะทำได้มากกว่านี้นะครับคุณตาบอกว่าตอนนี้กลัวว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องการตีมีดจะสูญหายจึงอยากสอนการตีมีดให้กับผู้ที่อยากมีอาชีพนะครับสอนให้แบบฟรีๆนะครับเพื่อที่จะได้มีคนสืบสานภูมิปัญญาเหล่านี้ซึ่งอยากให้ลูกหลานคนรุ่นหลังได้เรียนรู้เพื่อไม่ให้ภูมิปัญญานั้นสูญหายนั่นเองครับ ไปที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างครับไปดูขนมที่เขาเรียกกันว่าขนมงากระจกครับเป็นขนมพื้นบ้านที่มีการประยุกต์จากขนมจันอับนะครับทำออกมาแล้วขายดีด้วยครับ คุณผู้ชมครับหลายคนอาจจะแปลกใจนะครับหากได้ยินชื่อขนมงากระจกขนมที่เกิดขึ้นจากคุณเรวัตพัดน้อยครับอดีตเนี่ยคุณเรวัตเป็นคนขับรถบรรทุกนะครับนำขนมจันอับแบบต่างๆครับมาดัดแปลงจนเป็นขนมที่มีรสชาติหวานหอมอร่อยแต่เขาบอกว่ากระบวนการทำค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนและต้องใช้ความชำนาญสูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือต้องนำงาขาวและงาดำที่คั่วจนสุกหอมนะครับมาวางเกลี่ยบนแผ่นไม้ที่เตรียมไว้จากนั้นนำน้ำตาลทรายขาวลงไปเคี่ยวกับน้ำเปล่าเคี่ยวประมาณ สิบห้า นาทีจนข้นนะครับแล้วก็นำงาขาวใส่ลงไปกวนจนได้ที่ แล้วก็นำมาเทบนงาขาวที่เตรียมไว้อีกทีนะครับบดเกลี่ยให้บางเฉียบด้วยนะครับก่อนจะตัดเป็นชิ้นพอคำนะครับวิธีการทำทั้งหมดนี้ต้องอาศัยความรวดเร็วและความชำนาญนะครับไม่เช่นนั้นน้ำตาลจะแห้งไม่สามารถบดให้บางได้เมื่อตัดเสร็จก็นำไปใส่ถุงขายนะครับขายถุงละ สามสิบห้า บาท ถ้าเกิดซื้อ สามถุงก็ขาย สามถุง หนึ่งร้อย บาทครับ
แต่ก็ให้ไปดูเขาทำสองเที่ยวเขาบอกออกงานได้
ค่ะ
มันก็ออกไม่ได้มันมันยังไม่ทำเคยทำเลยอะ
ค่ะ
พอความโมโหก็ออกจากเขาเนี่ยแล้วมาหัดทำเอาเองไง
อืมทำอยู่นานไหมคะกว่าจะเป็น
โอ้ยนาน ถั่วถั่วเป็นกระสอบเสีย
เสียถั่วเป็นกระสอบเลยเหรอ
สูตรเด็ดของคุณลุงแดงนะครับบอกว่าคือการใช้น้ำตาลทรายบริสุทธิ์ไม่ใช้แบะแซเพราะน้ำตาลจะให้ความหอมมากกว่านะครับแล้วก็นำไปขายทั้งสดใหม่ด้วยครับลูกค้าก็ชอบซื้อเป็นของฝากกันอย่างไม่ขาดสายครับนอกจากขนมงากระจกทั้งงาดำงาขาวแล้วนะครับยังมีขนมถั่วตัดกระจกก็ได้รับความนิยมจากลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับหากใครเดินทางไปที่จังหวัดอ่างทองครับอยากจะลิ้มลองอยากจะหาซื้อขนมงากระจกเป็นของฝากไปซื้อได้นะครับที่ตลาดประชารัฐถนนริมแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมติดต่อโทรไปสอบถามเส้นทางกันได้นะครับ ปิดท้ายช่วงนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านครับโดยเฉพาะที่สตูลแหม่ช่วงนี้สตูลเนี่ยเขาแข่งกีฬาพื้นบ้านกันบ่อยนะครับเมื่อวาน แข่งจับปลาช่อนวันนี้ครับแข่งวิ่งจับไก่ครับบรรยากาศสนุกสนานครับ
เอาเลยครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับแหมทั้งชาวบ้านและเด็กๆต่างสนุกสนานกับการแข่งขันไล่จับไก่นะครับในการแข่งขันกีฬาชุมชนของตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับไก่ที่นำไปให้ชาวบ้านไล่จับมีเพียงแปดตัวเท่านั้นนะครับขณะที่ชาวบ้านเนี่ยแหมมีนับร้อยคนครับที่ต้องแข่งกันวิ่งไล่จับไก่ให้ได้บางคนถึงกับเหนื่อยหอบแต่ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับการแข่งขันมีสองรอบนะครับรอบแรกเนี่ยให้ผู้หญิงทุกวัยครับตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ไปวิ่งไล่จับชาวบ้านบางคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับหรือว่ามีอายุหน่อยบอกว่าแหม่วิ่งไม่ถนัดบางครั้งก็ต้องยอมวิ่งใส่ผ้าถุงต้องยอมแพ้เด็กๆที่แข็งแรงกว่าและวิ่งเร็วกว่าที่สำคัญคือเด็กๆจับไก่ได้นะครับและรอบของผู้ชายด้วยนะครับงานนี้ก็มีวัยผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่ก็บอกว่าก็ต้องยอมแพ้ให้กับเด็กหนุ่มที่วิ่งเร็วและจับไก่ได้ครับ ครับงานนี้ไม่มีเงินรางวัลนะครับถ้าถามว่ารางวัลคืออะไรรางวัลก็คือไก่แปดตัวใครจับได้นั่นก็คือรางวัลนะครับกลับบ้านไปเลย
อืม ครับ
จะไปเลี้ยงหรือว่าไปทำอาหารนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
อืมแต่ดูแล้วยากเหมือนกันนะครับในการวิ่งไล่จับไก่ผมเองเนี่ยไม่ถนัดจับไก่ถนัดปล่อยไก่
ครับ ครับ
อ๋อ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเป็นปล่อยแก่แทนนะฮะ
<chuckles>
อืมครับ
เดี๋ยวจะชวนคุณสัตคุณไปปล่อยด้วยกันไปไหมครับ
อ๋อพอดีผมยังไม่แก่ครับเลยยังไม่ต้องปล่อยครับ <laughs> ครับเดี๋ยว
<chuckles> ออกตัวไว้ก่อนเลย
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาครับเป็นปากเป็นเสียงครับ